สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ แสงสันติภาพคลองหลวง และแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทราปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นค่ะในบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันเลยค่ะ
ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก พวกท่านก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้ คือวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า และวิญญาณทุกดวงที่ไม่ยอมรับพระเยซู วิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า วิญญาณนั้นแหละเป็นศัตรูของพระคริสต์ ซึ่งพวกท่านได้ยินมาว่าจะมา และขณะนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก พวกเขาเป็นฝ่ายโลก เพราะเหตุนี้เขาจึงพูดตามโลก และโลกก็เชื่อฟังเขา ส่วนเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่รู้จักพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเรา ดังนั้นเราจึงรู้จักวิญญาณของความจริง และวิญญาณของความเท็จ
ข้อพระคัมภีร์แตะใจที่ป๊อปคอร์นได้รับจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สอง ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า พวกท่านก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้ คือวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า หัวข้อในการแบ่งปันสำหรับวันนี้คือไม่เพียงแต่รับรู้ด้วยสมอง พี่น้องที่รักคะ วิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า การยอมรับไม่เพียงแต่รับรู้ด้วยสมอง เพราะแม้แต่ภูตผีก็ยังรู้และกลัวตัวสั่น ดังที่มีเขียนไว้ค่ะในพระธรรมยากอบบทที่สองข้อที่สิบเก้าว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวนั่นก็ดี แม้พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น แม้แต่ในพระธรรมค่ะมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสี่ พวกผียังตะโกนพูดออกมาว่า พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์จะมาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นค่ะบทที่สี่ข้อที่หนึ่ง พระคริสต์เตือนให้ระวังผู้พยากรณ์เท็จ ซึ่งในพระธรรมข้อนี้มีกล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก ประโยคที่ว่าอย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ คำว่าวิญญาณในที่นี้หมายถึง เราค่ะที่เป็นคนสามารถที่จะถูกผลักดันด้วยวิญญาณ ไม่ว่าจะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือโดยมารทดสอบวิญญาณ ดังนั้นค่ะเราจึงต้องพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่น ดังที่มีกล่าวไว้ค่ะในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดนั่นเอง พี่น้องที่รักคะ การพิสูจน์ทุกสิ่ง นั่นหมายความว่าไม่ใช่ยอมรับทุกคำของคนที่กล่าวอ้างว่าเขาพูดในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อนี้นะคะ อาจารย์เปาโลไม่ได้บอกวิธีที่จะพิสูจน์อย่างไร แต่อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนว่าทุกคำสอนต้องถูกทดสอบ และแน่นอนค่ะว่าคำสอนนั้นต้องสอดคล้องกับข่าวประเสริฐ พี่น้องที่รักคะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงรับบัพติศมา และสิ้นพระชนม์เพื่อเรา บนกางเขนค่ะ ผู้ชายที่ตายคือชายที่ชื่อว่าเยซู พระบุตรของพระเจ้าเท่านั้น ไม่มีนามอื่นใดเลยค่ะ นอกจากพระองค์ ความจริงข้อนี้สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ดังนั้นค่ะ เราทุกคนที่เชื่อ เราเป็นประชากรของพระเจ้าค่ะ ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ โลกผู้ซึ่งมีปฏิปักษ์พระคริสต์อยู่ นั่นคือมาร และโลกที่เต็มไปด้วยชุมชน และผู้คนที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่จากพระเจ้า ผู้คนที่ยังไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ เพราะความจริงแห่งพระวจนะนั้นยังเข้าไม่ถึงผู้คนในโลกนี้ พี่น้องที่รักคะ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น พระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้า เราพระบิดาของเรา คำพูดนี้พระองค์ตรัสย้ำถึงความสัมพันธ์ที่สนิทสนมระหว่างพระบิดากับพระองค์ พี่น้องที่รักคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า สองทางด้วยกันคือ ทางแรกนะคะ ในพระธรรมยอห์นค่ะในบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบสองถึงข้อที่สามสิบสี่ ได้มีเขียนว่าพระวิญญาณเสด็จลงมาเหนือพระเยซูเมื่อพระองค์รับบัพติศมา ในทางที่สองค่ะ มีเขียนไว้นะคะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ค่ะบทที่สิบสองข้อที่สาม ในข้อนี้กล่าวนะคะ ยืนยันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เป็นการยืนยันคำพยานของอัครทูตในใจของผู้เชื่อนะคะ ว่าการรับบัพติศมาและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเนี่ยพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ให้เรามาตอบสนองต่อบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนี้ด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราควรที่จะยอมรับด้วยปากค่ะของเราว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าค่ะได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วเราจะรอด ดังที่มีเขียนไว้ค่ะในพระธรรมโรมในบทที่สิบข้อที่เก้า ข้อที่สองค่ะ ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาของเรา ซึ่งมีเขียนไว้ในฟิลิปปีค่ะในบทที่สองข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สามค่ะ ยอมรับว่า เราค่ะมีชีวิตอยู่ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายไปใช่ไหมคะ ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ซึ่งมีเขียนไว้ในพระธรรมโรมค่ะในบทที่สิบสี่ข้อที่แปด ข้อที่สี่นะคะ ยอมรับที่จะต้อนรับคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อที่จะให้โต้เถียงกันนะคะ ในเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ซึ่งในข้อนี้ก็มีเขียนไว้ค่ะในพระธรรมโรมในบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่ง และสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ยอมรับที่จะต้อนรับกันและกัน เช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับเรา เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า มีเขียนไว้นะคะในพระธรรมโรมในบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ด ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ยอมรับความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ ทั้งการกระทำ ความคิด ความรัก และทุกสิ่งในชีวิตในชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์นั้นหยั่งรากลึกในพระองค์ ตั้งมั่นคงอยู่ในพระองค์ อธิษฐานทุกสิ่งด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ